สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับช่อง Drone Info นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะลองมาอัปเดตเฟิร์มแวร์ให้กับตัวเอ่อเอ่อ ExpressLRS Nano T X Module นะครับ แล้วก็ตัว Receiver ด้วยครับ แต่เดี๋ยวจะลองอัปเดต Receiver ที่มัน built in มาที่อยู่ในลำตัวนี้นะฮะที่รีวิวไปคราวก่อนนะฮะที่เป็น เอช เอ็กซ์ หนึ่งหนึ่งห้า LR ครับตัวนี้ของ BetaFPV เขาออกตัว ซี แอล ไอ ที่มาแก้ไขเรื่องลำบินแล้วมีอาการสั่นออกมาแล้วนะครับ ก็เพื่อนๆไปดาวน์โหลดมาใส่ได้นะลำนี้ก็จะบินนิ่งขึ้นดีขึ้นเลยครับอ่าโอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูวิธีการอัปเดตเฟิร์มแวร์กันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นก็เดี๋ยวขอตัดภาพไปหน้าจอคอมก่อนโอเค ก็ให้ไปที่หน้าของ BetaFPV นะครับ แล้วก็ไปที่ตัว ELRS Nano T X Module นะครับ scroll มาด้านล่างนะครับจะมีบอกอยู่ตรงนี้ฮะเนี่ยอ่าโอเค ก็กดคลิกเข้าไปเลยครับ ในนี้ก็จะมีวิธีการเนี่ย Flash Firmware โอเคเอ่อตอนที่ตัวเอ่อ BetaFPV ออกตัว ExpressLRS T X Module ตัวนี้มานะครับ จะเป็นแค่เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ อ่า ซึ่งอันนี้เขาอ่ายังไม่ใช่พูดผมพูดผิดฮะคือหมายถึงมันออกมาเป็นแค่ฟังก์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ อาร์ ซี ห้า เฉยๆนะครับ แต่เนี้ยหลังจากนั้นมันออกมาเป็น หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ เวอร์ชันเต็มแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่ release candidate นะครับ ซึ่งมันก็จะอัปเกรด เฟิร์มแวร์มาสองคุณสมบัตินะครับ ก็คืออันแรกอันนี้นะฮะเนี่ยเปิด cursor ขึ้นมา โอเค นี่ไงอ่าก็คือจะ support Packet refresh rate ที่ ห้าร้อยเฮิร์ตซ์แล้วนะตอนแรกจะยังที่บางคนอาจจะเจอปัญหาว่าปรับเป็นที่ ห้าร้อย แล้วมันก็เด้งกลับมาเป็น สองร้อยห้าสิบ ไม่ยอมเป็นที่ ห้าร้อย นะ เพราะว่าเฟิร์มแวร์มันเก่านะก็ให้อัปเดตเฟิร์มแวร์ก่อน เสร็จแล้วก็เพิ่มวิธีการกดปุ่ม bind นะครับ ซึ่งจากของเดิมกดเขาบอกกดปุ่มครั้งเดียวนะ อันนี้บอกว่าที่ตัว Nano Module นะครับก็กดปุ่มสั้นๆนะฮะนะ short press สามครั้งก็จะเข้าสู่ bind mode นะเออเออหรือมันอาจจะหมายถึงเป็นการบอกว่าบอก status ว่า bind หรือไม่ bind นะไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้ แต่เพิ่มสองคุณคุณสมบัตินี้เข้ามานะครับ วิธีการอัปเดตก็คือต้องไปที่ ExpressLRS นะอ่าเดี๋ยวนะ เดี๋ยวมันมีคำเตือนนิดหนึ่งเรื่อง คือไอตัว T X module เนี่ยมันไม่ support การอัปเกรดผ่าน Wi-Fi ครับ คือเพื่อนๆหลายคนอาจจะเข้าไปดูใน GitHub อะลองอ่านดูบอกว่า ExpressLRS เนี่ยมันอัปเดตผ่านผ่าน UART หรือผ่านสาย ยู เอส บี ก็ได้ หรือผ่าน Wi-Fi ก็ได้ แต่ตัวของ BetaFPV นี่อัปเดตผ่าน Wi-Fi ไม่ได้นะครับอันนี้แจ้งก่อนดังนั้นเดี๋ยวเราต้องใช้สาย ยู เอส บี กัน โอเค ก็ไปที่ ExpressLRS configurator เลยครับ ก็เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้ดาวน์โหลดครับ โอเค เปิดมาแล้วก็ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ โอเค ถ้าเปิดถ้าเพื่อนๆเปิดมาแล้วมันมันจะให้อัปเดตเวอร์ชันนะ ก็ให้อัปเดตด้วยนะ อย่างของผมตอนนี้มันใหม่สุดแล้ว หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด โอเค ทีนี้เราก็เลือกเวอร์ชันเลยฮะอย่างที่แจ้งเนี่ยเว็บเมื่อกี้นี้คือเป็น หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ใช่ไหม ตอนนี้มันเป็น หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ แล้ว อ่า ใหม่สุด โอเค ถ้าติ๊กตรงนี้มันก็จะโชว์ pre-release นะเวอร์ชันที่ยังไม่เรียบร้อยนะ เป็น release candidate แต่เราเราไม่เอาครับ เรา หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ไม่เหมือนของตัว Crossfire ของ ที พี เอส นะที่ต้องติ๊กเพื่อให้เลือกฟังเอ่อเฟิร์มแวร์ใหม่ๆ อันนี้เราไม่ติ๊กนะ เลือก หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ เสร็จแล้วตัว target ก็คือตัวอุปกรณ์ที่เราจะทำการ flash firmware นะครับ เราก็เลือกมีให้เลือกเพียบเลย อย่างของเราวันนี้เป็น BetaFPV ถ้าเพื่อนๆใช้เวอร์ชัน เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ long range ก็ตัวนี้นะ แต่ถ้าเกิดใครใช้ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์เหมือนผมตอนนี้เนี่ยก็เลือกเป็น สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็เลือก device ว่าเป็น receiver หรือ transmitter เนี่ย อันนี้ผมจะอัปเดตตัว ที เอ็กซ์ ก่อน ก็เลือกเป็น ที เอ็กซ์ โอเค ใน ExpressLRS configurator เนี่ยเขามีให้เลือก Wi-Fi ด้วย แต่มันไม่ work ครับ เราเลือกเป็น UART โอเค เสร็จแล้วก็คลิกตรงนี้ครับ Standard Mode แล้วก็เลือกตามนี้ฮะ เนี่ย ติ๊ก regulatory domain ไอ เอส เอ็ม เนี่ย ตรงนี้มันมี มันจะตรงเครื่องหมายคำถามตรงนี้มันจะอธิบายไว้ว่าเนี่ยจะทำให้ e-mode ของเราเนี่ย เอ่อ มันเป็นการจองคลื่นความถี่ไว้เพื่อให้ใช้กับโดเมนเพื่อเพื่อเพื่อความปลอดภัยในแต่ละประเทศนะครับ ก็ให้เราติ๊กไว้ครับว่าเป็น international ครับ ส่วน binding phrase นี่ติ๊กหรือไม่ติ๊กก็ได้นะถ้าติ๊กก็คือหมายถึงว่า ถ้าเราใส่ binding phrase ไว้ซึ่งสมมติใส่เป็น drone info แบบนี้ แล้วเราไปใส่ที่ตัว receiver ให้ตรงกันเนี่ย เวลาเรา bind ก็คือเราไม่ต้องการกดไม่ต้องกดปุ่มเลยมันจะ bind กันเองอัตโนมัติ แต่ถ้าเราใส่ไว้ในตัว ที เอ็กซ์ เหมือนผมเนี้ย แล้วที่ receiver ไม่ใส่ก็ได้ ก็ bind โดยวิธีการกดปุ่ม นั้นผมก็แนะนำว่าตรงนี้ในไหนแฟลชทั้งทีก็ก็ใส่ binding phrase ไปเลยครับ binding phrase ตรงนี้คำอธิบายก็คือเป็นอบอกว่าทั้ง ที เอ็กซ์ และ RX เนี่ยต้องต้องใช้ไอตัว binding phrase เนี่ยเหมือนกันเพื่อให้ ExpressLRS เนี่ยมันมันมันเข้าใจว่าจะเป็นการ bind กัน ซึ่งตรงนี้มันไม่ได้เป็น security อะไรฮะเป็นแค่ เป็นแค่คำที่ไม่ให้ซ้ำกันเฉยอ่าโอเค เสร็จแล้วก็ตรงนี้ก็ให้ติ๊ก UART inverted ไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันจะบอกว่ามันจะทำให้รองรับกับเนี่ยอย่างเช่นรีโมทตามนี้ฮะ FrSky คิว เอ็กซ์ เจ็ด ที บี เอส Tango ทู ซึ่งผมใช้ Tango ทู ด้วย Radio Master ที เอ็กซ์ สิบหก เอส ต้องติ๊กไว้ครับนะมันบอกว่าให้ให้ติ๊กไว้ด้วยนะโอเคส่วน Unlock High Power นี่คือก็ Unlock ด้วยครับ ก็เกิดของใครมีฮาร์ดแวร์ที่มันได้ไปถึง หนึ่งพัน มิลลิวัตต์มันก็จะได้ไม่ไม่โดนล็อกไว้นะครับ แต่อย่างของ BetaFPV ตัวนี้สูงสุด ห้าร้อย มิลลิวัตต์นะก็ให้ติ๊กไว้ด้วยครับ มาทางฝั่งนี้ no sync on arm เนี่ย มันจะบอกว่าถ้ามันเป็นมันเป็นการปรับการ sync data ตอนที่จะเริ่มต้นครับก็อันนี้แนะนำว่าไม่ไม่ต้องติ๊กไว้ครับ อืมส่วนอันนี้ OpenTx Sync มันบอกว่าจะช่วยทำให้อัตราการหน่วงสัญญาณต่ำนะครับเนี่ย lower latency ก็ should be kept enable เราก็ติ๊กไว้ ถัดมา extra data นะครับ ตัวสองเนี้ยต้องติ๊กคู่กันนะครับ ก็คืออันแรก hybrid switch eight นี่คือถ้าเราไม่ติ๊กเนี่ย สวิตช์ที่รีโมทของเราถ้ามันมี สามตำแหน่งอะบล็อกแบ็กบล็อกแบ็กสองตำแหน่งหรือบล็อกแบ็กแบ็กเป็นสามตำแหน่งเนี่ย ถ้าไม่ติ๊กมันจะกลายเป็นเหลือแค่สองตำแหน่งนั้นก็แนะนำว่าให้ติ๊กไปด้วยจะได้ใช้สวิตช์บนรีโมทได้อย่างเต็มที่นะครับ ส่วนอันนี้ telemetry ก็คือให้มันรับส่งค่าจากตัวเนี่ย telemetry มันจะบอกว่าบอกว่าให้ enable คู่กันทั้งที่ ที เอ็กซ์ และ RX ก็คือที่ที่ตัว ที เอ็กซ์ module เนี่ยครับแล้วก็ RX ด้วยเพื่อที่ให้ส่งข้อมูลเนี่ย จี พี เอส แบตเตอรี่ ความสูง แล้วก็ข้อมูลของอุปกรณ์ แล้วก็โหมดในการบินไว้ด้วยอ่าโอเค ก็ติ๊กไว้ด้วยครับ ส่วนอันนี้มันเป็นบอกว่าทำให้ตัว ที เอ็กซ์ module เราเนี่ยส่งค่า telemetry ไปที่ OpenTX เนี่ยทุกๆ สามร้อยยี่สิบ millisec โดย default นะครับแต่เราไปเปลี่ยนค่าได้ เราไปเปลี่ยนค่าได้ ซึ่งตรงนี้มันบอกว่าไว้ทำเพื่ออะไรอ่าแป๊บนึงโอเค อันนี้มันเป็นเพื่อเพื่อที่จะไม่ให้มัน คือเพื่อนๆอาจจะเคยใช้ใช้รีโมทแล้วมันชอบเตือน คือสัญญาณยังดีอยู่แต่มันจะเตือนว่า telemetry loss นะฮะเนี่ย telemetry loss warning อ่า ในกรณีที่เราให้ให้แบบว่าที่ที่ความถี่สูง อันนี้บอก high telemetry ratio or low rate โอเค low rate อย่างอย่างของ ที บี เอส เนี่ยที่มันวิ่งที่ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์คือมันวิ่งมันมันใช้กับการบินระยะทางไกลๆเนี่ย บางครั้ง telemetry มันส่งมา อ่ามันยังไม่ถึงรอบส่งมันอ่ะเออแต่ตัวรีโมทเรามันมันมันเข้าใจว่าจะส่งแล้ว แต่มันไม่มีข้อมูลมา มันก็จะเตือน telemetry loss มันก็จะรำคาญ อ่าอันนี้ติ๊กหรือไม่ติ๊ก ก็ได้ ถ้าติ๊กก็มันจะมีให้ใส่ค่า อ่าโอเคถ้าติ๊กไว้ตรงนี้โอกาสที่จะเจอ เอ่อตัวรีโมทหรือตัวตัว เอ่อ transmitter เราให้มันเตือนว่า เอ่อ telemetry loss เนี่ยมันจะเราจะไม่ได้ยินแล้วอ่าโอเค ส่วนอันนี้ถ้าโมดูลของใครมีฟังก์ชัน Wi-Fi ด้วย ตัว Wi-Fi ถ้าถ้าเกิดตัว T X module เรามันมันไม่ได้เชื่อมต่อกับตัว receiver พอครบสี่สิบพอสี่สิบห้าวิปุ๊บมันก็จะเปิด Wi-Fi เราจะได้อัปเดต Firmware ได้ แต่อันเนี้ยติ๊กหรือไม่ติ๊กก็ไม่มีผลกับของ BetaFPV นะ โอเคสรุปติ๊กตามนี้นะครับ แล้วก็มาที่ เลือกพอร์ตว่าจะ T X module เราอยู่ที่พอร์ตไหน งั้นเดี๋ยวผม สลับหน้าจอ โอเค นี้เราเสียบสาย ยู เอส บี เข้าตัว T X module เรา โอเค เราก็จะได้ยินเสียงว่ามีอุปกรณ์เพิ่มเข้ามานะครับ โอเค ตอนนี้ผม เสียบเรียบร้อยนะครับ ไฟติด อย่างนี้จะได้เห็นไปด้วยนะว่าว่าเกิดอะไรขึ้นที่ตัวโมดูลเราเปล่า แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมีไฟอะไรเปล่านะครับ เสร็จแล้วไป ไปเลือกเอ่อ serial port อ่า ตรงนี้ก็เลือกที่มันเป็นคอมหกฮะเลือก Silicon Lab ฮะที่มันมีคำว่า Silicon Lab เพราะมันเป็นชื่อ chipset นะ โอเค แล้วก็กด build and flash นะครับเอ่อ build and flash build ก็คือมันจะค่าที่เรา set up ตรงเนี้ย มันจะ build มาเป็น configuration file ครับ น่าจะเป็น .bin เนี่ยครับ เสร็จแล้วก็คือถ้าเรากด build เฉยอ่ะมันก็จะได้ไฟล์มาเฉยก็ต้องไปแฟลชทีหลัง แต่อันนี้เดี๋ยวเราลอง build and flash เลย โอเค กดดูครับ เดี๋ยวลุ้นไปด้วยกันครับ ที่โมดูลก็ไฟติดสีฟ้าเฉยๆนะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ตอน build ก็จะนานนะครับ หลายคนจะสงสัยนานจัง แต่ถ้าเราเคย build ไปแล้ว เรามากดซ้ำอ่ะมันจะเร็วเพราะมันไม่ต้องดาวน์โหลดไฟล์มาใหม่ เนี่ยมันกำลังดาวน์โหลด Firmware ครับ แล้วก็ build text file มา เอาแฟลชแล้ว ที่มาดูไฟก็ยังติดค้างสีฟ้าเฉยเนี่ยไม่มีกระพริบไม่มีอะไรเลยนะ ก็มี status ให้ดูครับตามนี้ ก็กำลัง compile ตัว Firmware นะครับ BetaFPV สองพันสี่ร้อย ที เอ็กซ์ วี ยู อาร์ อ่าโอเค โอ้ค่อนข้างช้าเลย ตอนนี้ ตีห้าสี่ห้า เอ่อเดี๋ยวหกโมงต้องไปอาบน้ำแต่งตัวแล้ว เมื่อวานที่นี่ก็ฝนตกหนักนะ หากลับบ้านมานี่น้ำท่วมเลย โชคดีที่คืนนี้ฝนไม่ได้ตกเพิ่ม อันนี้เริ่มแล้ว นี่ อ๋อ ย่อไฟล์อยู่ อ๋อแต่กำลังเขียนลง Flash Memory แล้วนี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Successful ที่สองนาที นี่ เรียบร้อยแล้ว Successful โอเค เอ่อ ทีนี้สำหรับเพื่อนๆบางคนที่ทำนี้แล้วมันไม่ work นะ มันขึ้นสีแดงแล้วบอกว่า fail เนี่ย เอ่อ เป็นเพราะว่า BetaFPV ตัว เอ่อ ExpressLRS TX Module เนี่ย ที่เพื่อนๆได้มาอาจจะเป็น batch แรกสุดนะครับ มันจะขาดตัว capacitor เข้าไปตรงในวงจรนะ มันไม่ครบนะครับ อ่า ซึ่งตรงนี้เขามีบอกอยู่ผมกดดูนี้ เขาจะมีบอกว่าถ้าแฟลชแล้วไม่ผ่าน เนี่ยถ้าแฟลชแล้วไม่ผ่านครับเนี่ย อ่าต้องต้องแกะน็อต สี่ตัว ตรงนี้นะที่โมดูลเนี่ยออก เพื่อให้เห็นแผงวงจรข้างในครับ แล้วตอนที่เรากดปุ่ม build and flash เราต้องมากดปุ่ม ตรงนี้ด้วยนะที่ไอ้ cursor สีแดงวงกลมผมวงเนี่ยฮะ กดปุ่มค้างไว้ด้วยครับมันบอกเนี่ย please open module case เนี่ยเปิดเปิดตัวโมดูล ออกมานะครับ เสร็จแล้วกดปุ่ม แล้วก็ connect โมดูลไปที่คอมพิวเตอร์ อ๋อ โอเค ไม่ต้องกดค้างนะ บอกว่า เปิดฝาออกมา เสร็จแล้วกดปุ่ม กดปุ่มตรงนี้ นะฮะ แล้วก็แล้วก็เสียบสาย ยู เอส บี เข้าคอมพิวเตอร์ หลังจากนั้นก็ให้ปล่อยปุ่ม ได้อ่าแล้วก็ลองลอง build and flash อีกครั้งหนึ่ง อ่าอันนี้เป็นเฉพาะกับบางตัวนะ ถ้าเพื่อนๆเจอปัญหาว่าแฟลชแล้วตรงนี้มัน fail นะ เป็นแถบสีแดงเลยแล้วเขียนว่า fail นะ ก็ทำตามนี้นะฮะ แต่กรณีตัวของผมได้มาช้า ไม่ใช่ batch แรกก็เรียบร้อยฮะเราแฟลชได้แล้ว โอเค นี่แฟลชเรียบร้อย เดี๋ยวเราลอง เอามาใส่ที่ตัวรีโมทเราดู โอเค
Welcome to EdgeTX. Switch warning.
โอเคแฟลชเรียบร้อยเราก็จะไปที่ ELRS ไปลองดูว่าได้ห้าร้อยเฮิร์ตซ์ไหม อ่า connecting ไฟไม่ติดเพราะว่าผมไม่ได้เลือกโมดูลไว้ครับทีอันนี้มันเป็น แปดสิบห้า split สี่อยู่เดี๋ยวผมลองเลือกเป็นนี่ HX หนึ่งห้าก่อน โอเคไฟติดแล้ว นี่ก็ไปที่ ELRS Lua script นี่ ได้แล้วนะทีนี้มันโชว์เป็น สองร้อยห้าสิบ เฮิร์ตซ์เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็น Packet Refresh Rate ลองเปลี่ยนเป็น ห้าร้อย ถ้าเป็นของเดิมพอกดปุ๊บมันจะเด้งกลับเป็น สองร้อยห้าสิบ อ่า นี่เป็น ห้าร้อย แล้ว แต่ไอ้ตรงบรรทัดนี่ ห้าร้อย ไม่สำคัญเท่าไหร่ สำคัญที่ข้างบนตรงนี้ที่เป็นศูนย์ colon ห้าร้อยเนี่ยถ้ารีโมทเรามันไม่ support เพราะว่า OpenTX มันเก่าครับ มันก็จะวิ่งแค่ สองร้อยห้าสิบหก หรือ สองร้อยห้าสิบ เนี่ยงั้นก็แนะนำเพื่อนว่าให้เปลี่ยน เอ่อ เป็น OpenTX เวอร์ชัน สองจุดสาม จุดเท่าไหร่จำไม่ได้ละหนึ่งสี่มั้งครับ แต่ของผมเนี่ยเปลี่ยนเป็น EdgeTX เลย เปิดเป็น EdgeTX
Welcome to EdgeTX.
support แน่นอน Packet Refresh เร็วนี่คือลำโดรนเรามันจะไว คือมันจะแบบไม่มีอัตราการหน่วงเลยน้อยมากถ้าเพื่อนๆอยากรู้วิธีการอัปเดตตัว FrSky Remote ให้เป็น EdgeTX ก็เดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ใน description ให้ โอเค ทีนี้เสร็จไปแล้วเรียบร้อยสำหรับตัว ที เอ็กซ์ Nano Module ตัวนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองไปอัปเดตตัว receiver ที่มัน built in มาอยู่ในบอร์ด เอ ไอ โอ ตัวนี้บ้างครับวิธีการอัปเดตตัว receiver นะตัว RX นี่ Flash receiver เขาบอกว่าให้ต่อสายเข้านะแต่ของเรา built in ก็ไม่ต้องต่อ เราต้องไป build ให้มันเป็นไฟล์ออกมาก่อน แต่ไม่เห็นมีบอกวิธีที่เป็น Wi-Fi เลย แต่โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวไม่มีวิธีบอก ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปเปิด ExpressLRS ขึ้นมาครับ ก็เหมือนเดิมครับ เราเลือกเป็น หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ต้องไปเวอร์ชันตรงกันนะครับ ที เอ็กซ์ RX แล้วก็เลือก BetaFPV สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ Device คราวนี้เราเลือกเป็น RX นะ โอเค แล้วมันจะมีแบบอัปเดตอัปเดตแบบแบบ pass to เออก็คืออัปเดตผ่านสาย ยู เอส บี แต่ไม่ได้โดยตรงครับ คือจากจากตัว Flight Controller ด้วย เพราะว่ามันจะผ่านจากตัว receiver ที่ต่ออยู่กับ Flight Controller แต่เดี๋ยวผมจะลองทำแบบ Wi-Fi ให้ดูครับลองติ๊กเป็น Wi-Fi อ่าเลือก Standard Mode อ่า Regulatory เลือกไว้ Binding Phase เป็น Drone Info ให้ตรงกัน No Sync on Arm ต้องเลือก Lock on first โอเค อ่า ก็ติ๊กไว้ use diversity นี่ติ๊กไม่ติ๊กก็ได้เพราะว่า เอ่อ เราไม่ติ๊กดีกว่าเพราะว่าของเราเสาอากาศมีต้นเดียว มันไม่ได้สลับระหว่างสองต้น โอเค ส่วนตรงนี้ต้องติ๊กไว้ให้เหมือนกับตัว ที เอ็กซ์ ครับ ก็คือ Hybrid Switch แปด นะครับ แล้วก็ Enable Telemetry ด้วย ส่วน Auto Wi-Fi คือเหมือนเดิม แต่อันนี้เขาเซตแค่ ยี่สิบ วิ คือถ้าไม่มีการต่อเชื่อมระหว่าง ที เอ็กซ์ RX ปุ๊บ มันจะเข้าโหมด Wi-Fi ซึ่งอันนี้เราอยากได้อยู่แล้ว ยี่สิบ วิก็ให้มันเข้าโหมด Wi-Fi เลย ทีนี้พอมาถึงตรงนี้เราจะ build and build and flash ไม่ได้แล้ว เพราะว่าเราจะ build ผ่าน Wi-Fi คือเราจะ build เป็นไฟล์ออกมาแล้วเดี๋ยวเอาไปใส่ในตัว RX ตัว receiver ผ่านหน้าเบราว์เซอร์นะครับ กด build เลย อ่า compile firmware แล้ว บอกว่าตอน build จะนานหน่อยนะ อย่าตกใจให้รอไปเรื่อยๆ โดยเฉพาะตอนที่คุณทำครั้งแรกมันจะนานมากนี่ แปลมาอย่างนี้ครับ โอเค เรียบร้อย ได้เป็นไฟล์มาแล้ว not bin ครับ โอเค มันจะอยู่ใน temporary folder นะครับ มันเปิดให้เราเลยนะครับ อย่าปิดไว้นะครับ เดี๋ยวหาไม่เจอ โอเค copy ก่อน กันพลาด มันก็จะบอกว่า build เรียบร้อย firmware เราก็ปิดเลยครับ นี่เปิดไว้ นี้ไปที่ตัวลำโดรนของเรานะครับ โอเค ก็เสียบแบตเข้าลำโดรนของเราแล้วดูไฟ ตรงนี้ไฟของ receiver นะครับ แป๊บสองครั้งนี้มันคือมันจะเข้าอัปเดตเฟิร์มแวร์ โอเค รอแป๊บหนึ่งให้มันพอครบ ยี่สิบ วิครับ ไฟตรงนี้มันจะติดเร็วๆกระพริบเร็วๆก็จะเข้าสู่โหมด Wi-Fi รอนานหน่อย กระพริบกระพริบเร็วๆอย่างเงี้ย ก็คือมันจะมีเปิด Wi-Fi ขึ้นมาแล้ว โอเค เปิด Wi-Fi แล้วที่เดี๋ยวผมไปเปิดไปสลับไปที่หน้าจอของ พอมันเข้าสู่โหมด Wi-Fi เราไปคลิกที่สัญลักษณ์ Wi-Fi ของเราครับ เพื่อเลือกเลือก เอส เอส ไอ ดี นี่มาแล้วฮะ เป็น Express LRS RX นะครับ ก็กด Connect อ่า Network Security Key เป็นคำว่า Express LRS เอส เอส แอล อาร์ เอส อ่า ได้แล้วนะครับ คือเมื่อสักครู่คือโดรนผมมันอยู่ไกลไปนะครับ เออเพื่อนๆต้องเอาเอาลำโดรนมาไว้ใกล้ๆเลยนะครับ แล้วก็ password ก็คือ ExpressLRS ตัวเล็กตัวเล็กหมดนี่แหละ พอได้แล้วมันก็จะเปิด หน้าเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมาให้เอง auto เลย แล้วก็ใส่ ไอ พี address เป็น สิบจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง ให้ แล้วก็ไปที่ choose file นะครับ หรือถ้าเราเปิดอันนี้ค้างไว้เราลากมาเลยได้ไหมลองดูลากจุด dot bin ตรงนี้ครับ ลากมาใส่ อ่าเนี่ยมันก็จะเลือกให้ แล้วเราก็กดอัปเดตเลย มัน กำลังทำงานอยู่ครับ ไฟที่ตัวโดรนก็จะติด ค้างเป็นไฟสีแดงค้างครับ อ่าโอเค ก็เดี๋ยวผมถอดแบตจากโดรน ลองดูลองเปิด รีโมทไว้
Welcome to EdgeTX.
ลืมใส่โมดูล
Welcome to EdgeTX.
โอเคไฟติดเรียบร้อย ก็เสียบลำโดรน โอเคเนี่ยมันมันบายกันเองเลย คือดูขีดสัญญาณติดขึ้นมาแล้ว ก็ อย่างนี้คือใช้ได้นะครับ โอเคก็เฟิร์มแวร์ตรงกัน ลองไปดูว่า ค่า telemetry มาไหมนะครับ โอเค ไปหน้า telemetry เนี่ย อาร์ ไอ เอส เอส ไอ วี แฟต มาไหม เนี่ย อาร์ เอ็กซ์ บี ที สามสิบเจ็ดโวลต์ นะแบบ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ ลอง discovery ที คือคือถ้ามันเพื่อนไม่เจอตรงนี้นะตอนตอนเริ่มต้นเนี่ยมันจะผมลอง delete ทิ้ง ก็คือมันไม่มีเซ็นเซอร์อะไรให้เห็นเลยเนี่ย ก็ให้มาหน้า telemetry นะหน้า สิบเอ็ด ของของตัว OpenTX เนี่ย เอ ที เอ็กซ์ แล้วไปกด discovery new sensor นะครับ ปึ๊บเนี่ยมันก็จะดึงค่า ไอ เอส ไอ จากลำโดรนของเรากับ receiver มาได้แล้วเนี่ย ไอ เอส ไอ ลบยี่สิบ ดี บี link clarity ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอันนี้ link link clarity ที คิว แอล วาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบตมันเหลือ สามจุดเจ็ด โวลต์ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับวิธีการอัปเดตเฟิร์มแวร์ให้กับตัว ที เอ็กซ์ Module แล้วก็ตัว receiver ที่ built in อยู่ในลำโดรนตัวนี้นะครับ หรือเพื่อนๆจะลองทำการอัปเดตเฟิร์มแวร์ผ่านตัว receiver ที่ไม่ได้ built in ก็ได้นะครับ ก็ใช้ Wi-Fi เหมือนกันแค่จ่ายไฟเข้าบวก ห้า โวลต์แล้วก็ ground แล้วก็รอประมาณ ยี่สิบ วิมันก็จะเป็นไฟกระพริบทีๆเข้าสู่โหมด Wi-Fi แล้วก็ทำตามวิธีนี้ได้เลย โอเคครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันเข้ามาเยอะๆนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ